เราไปปิดท้ายเบรกแรกกันนะครับที่ผลการเลือกตั้งที่บราซิลครับซึ่งผลการนับคะแนนนะครับปรากฏว่าอดีตประธานาธิบดีลูลาซึ่งเคยต้องโทษจำคุกนะครับในข้อหาคอร์รัปชันสามารถเอาชนะประธานาธิบดีคนปัจจุบันไปได้แบบฉิวเฉียดทำให้เขาเตรียมที่จะกลับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามของบราซิล คณะกรรมการการเลือกตั้งของบราซิลก็รายงานผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบชิงดำซึ่งมีขึ้นเมื่อวันอาทิตย์อย่างไม่เป็นทางการนะครับว่าตอนนี้หลังจากที่นับคะแนนไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลปรากฏว่านายลูอิส อิกนาซิโอ ลูลาดาซิลวาหรือที่รู้จักกันในชื่อลูลาอดีตประธานาธิบดีวัย เจ็ดสิบหก ปีซึ่งลงสมัครในนามตัวแทนพรรคคนงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนไปนะครับคิดเป็น ห้าสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันชาอีโบโซนารูผู้นำคนปัจจุบันวัย หกสิบเจ็ด ปีจากพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรคฝ่ายขวาได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนไป สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าผลการนับคะแนนตอนนี้จะยังไม่เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าศาลเลือกตั้งสูงสุดของบราซิลก็ให้ความเห็นว่าคะแนนที่นับได้ในตอนนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะยืนยันตามหลักคณิตศาสตร์ว่าลูลาคือผู้ชนะการเลือกตั้งแบบฉิวเฉียด
ฉิวเฉียดจริงๆ นี่น่าจะสักประมาณไม่ประมาณล้านเสียงหรืออาจจะไม่ถึงล้านเสียงนะคะ
ครับ
การเลือกตั้งรอบแรกค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาก็สูสีนะคะ ผิดจากความคาดหมายของทุกฝ่าย คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าลูล่าเนี่ยน่าจะมีคะแนนนิยมเหนือโบโซนารูค่ะ ทิ้งประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดปรากฏว่าเนี่ยค่ะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ ตอนแรกเนี่ยคนก็เลยโอ้โห คิดว่าการชนะของลูล่าอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ซึ่งก็ไม่ง่ายจริงๆ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยคะแนนการเลือกตั้งออกมาเนี่ยก็ฉิวเฉียดมากๆนะคะ นายลูล่าค่ะกลับมารับตำแหน่งสมัยที่สามในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้านะคะ ซึ่งก็ได้เคยได้รับความนิยมสูงสุดจากการดำรงตำแหน่งครั้งล่าสุด จากผลงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มชาวบราซิลระดับฐานราก แต่ความนิยมของเขาเนี่ยตกฮวบลงเมื่อศาลพิพากษาให้เขาต้องรับโทษเรือนจำค่ะ จากข้อหาคอร์รัปชันตอนปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า และหลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์นโยบายเศรษฐกิจของลูล่าที่ยังเน้นการยกระดับสวัสดิการทางสังคมให้แก่กลุ่มคนรากหญ้า คือส่วนสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยชนะการเลือกตั้ง เนื่องจากปัญหาความยากจนยังเป็นปัญหาใหญ่ที่รอคอยการแก้ไขในบราซิลนะคะ
ครับทีนี้พอผลการเลือกตั้งมันออกมาฉิวเฉียดมากๆก็มีข่าวออกมานะครับว่าฝ่ายผู้ที่ให้การสนับสนุนประธานาธิบดีคนปัจจุบันเขาก็ไม่พอใจผลการนับคะแนน
ค่ะ อืม อืม
มีการออกมาเตรียมตัวที่จะประท้วงและคือขอให้มีการนับคะแนนให้ละเอียดถี่ถ้วน
คือเขาคิดว่าควรจะต้องได้มากกว่านี้เหรอคะ ขึ้นชนะแล้วนะ
คือมันฉิวเฉียดจริงๆเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีการนับคะแนนเมืองไหนผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ฝ่ายไหนกลับมาพลิกล็อกเป็นผู้ชนะก็ได้ก็เลยเหมือนมีการออกมากดดันให้ทางกกตของบราซิลเนี่ยนับคะแนนให้มันละเอียดถี่ถ้วนจริงๆ
อืม ค่ะ